สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามา ปิดท้ายกันนะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อที่เด็ดเลย นะครับพอดีผม turn มาเองกับมือเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อของ Lenso นะครับตัวนี้จะเป็นขอบสิบแปด นะครับก็จะเป็นลายคล้ายๆกับตัวที่นิยมกันตอนนี้นะครับลายวายนะครับผมเรียกง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมเอาเข้าใจกันดีนะครับผมตัวนี้เป็นล้อแท้วิธีดูนะครับดูล้อแท้ Lenso ดูง่ายๆเลยนะครับก็คือจะต้องมีสัญลักษณ์ Lenso นะครับผม อ่าอันนี้ชัดเจนนะครับก็คือว่าถ้าเป็นล้อ Lenso แล้วไม่มีสัญลักษณ์ Lenso เนี่ยถือว่าเป็นล้อปลอมนะครับอย่างน้อยต้องมีนะครับหรือตามจะมีจุดที่บอกอยู่นะครับว่าเป็นของ Lenso นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับผมอ่า นะครับหลังล้อ Lenso นะครับเป็นงานไทยผมเคยบอกไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องมีคำว่า made in Thailand นะครับชัดเจนนะเห็นไหมครับหลังล้อก็มีเขียนอีกเห็นไหมครับ Lenso เนี่ยนะครับผมอันนี้ล้อแท้เลยนะขอบสิบแปดกว้างแปดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตสามสิบห้าถามว่าทำไมมันถึงออฟเซ็ตสามสิบห้าปกติมันประมาณสี่สิบบวกอันนี้มันแล้วแต่นะครับอันนี้เน้นล้อยื่นนะครับเพราะว่าออฟเซ็ตมันสามสิบห้าจริงๆอ่ะล้อตัวนี้ผมจะบอกให้ก็ได้ตัวนี้เป็นสเปคอัลพาร์ นะครับเพราะว่าอัลพาร์จะอยู่ประมาณสามสิบสามประมาณนี้แหละครับผมอันนี้ก็สามสิบห้านะครับ อ่าเพราะว่าสิบเจ็ดมันจะประมาณสาม สามสิบสาม สิบหก สามสิบสามประมาณนี้ถ้าผมจะไม่ผิด นะครับตัวนี้นะครับผม turn มากับรถอัลพาร์ดโดยตรง นะครับก็ turn มาในราคาระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ถึงกับถูกนะครับเพราะว่าถ้าถูกนี่เขาก็คงไม่ turn นะครับสาเหตุที่ลูกค้ามาเปลี่ยนกับเดิมเนี่ยเพราะว่าต้องการล้อเดิมไปใช้งานเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าล้อตัวนี้ไม่ดีนะหรือว่าแตกเลยไม่ใช่คือเปลี่ยนมาแล้วแล้วรู้สึกว่าเออไปมาอยากได้ล้อเดิมนะครับก็เลยมา turn ไว้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเบิกใหม่เนี่ยวงหนึ่งก็ต้องมีประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับเฉพาะล้อเดียวมัน สามหมื่น บาทนะครับผมโดยประมาณนะแต่ว่าผมขายไม่ถึงนะครับอยากรู้ว่าเท่าไหร่ โทรมาคุยกันได้นะครับของเก่ารับ turn ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นขนาดห้ารูมาตรฐาน นะครับเป็นห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ เราไม่จำเป็นต้องใส่แต่เฉพาะรถเอาผาดก็ได้นะครับเราไปใส่เวลไฟ แคมรี่วิโก้รีโวตัวเตี้ยอินโนวาเอติมาได้หมดตัวนี้ผมบอกได้เลยนะใส่กับรถ Revo Z Edition สวยมากนะครับผมอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าล้อตัวนี้ออฟเซ็ตเขาจะยื่นออกมาหน่อยนะครับจากซุ้มนะครับ <coughs> โอ้ขออภัยนะครับผมจะยื่นออกมาหน่อยจากซุ้มนะครับทำให้ล้อดูเต็มซุ้มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดไปซื้อรถ Revo Z เนี่ยจะพอทราบดีว่าล้อมันหุบในซุ้มเพราะมันเป็นล้อกระทะ นะครับมันเป็นเหมือนโครงสร้างรถตัวสูงแต่ว่าเอามาทำเป็นตัวเตี้ยเลยล้อมันหุบเข้าใส่ล้อตัวนี้มันยืดออกล้อเรามีชุดเดียวเท่านั้นพอ turn ไว้นะครับผม turn มาเองกับมือเลยนะครับยังไงถ้าสนใจติดต่อมาได้ผมขายยางด้วยนะผมไม่ได้ขายแค่ล้อเพราะฉะนั้นสนใจสอบถามนะครับเดี๋ยวผมดูยางให้ นะครับที่ผมไม่ได้ใส่ยางเพราะว่าสามารถใส่กับรถได้หลายรุ่นยางมันมีหลายไซส์ผมก็เลยไม่ใส่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับชื่อร้านต้นยางยนต์ครับร้านเราจะหยุดเฉพาะวันพุธเท่านั้นนอกนั้นเปิดปกตินะครับผมแล้วก็นักขัตฤกษ์อะไรเพื่อจะผมประกาศหน้าเว็บอีกทีหนึ่งนะครับรายละเอียดติดต่ออยู่ภายใต้คลิปนะครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์สองเบอร์เบอร์ของเฮียต้นก็จะลงท้ายด้วยแปดหกห้าศูนย์ นะครับเบอร์ของผมของก๊อฟก็จะลงท้ายด้วยเจ็ดสี่สี่สี่นะครับอยากคุยกับใครโทรไปได้เลยนะครับยินดีบริการนะครับลูกค้าทุกท่านไม่ว่าท่านจะซื้อของเราซื้อถูกซื้อแพงไม่ซื้อไงผมบริการเท่ากันนะครับไม่เชื่อลองมาพิสูจน์กันเองได้ นะครับก็คลิปนี้ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้พี่ผมไลฟ์อยู่เป็นวันอังคารพรุ่งนี้วันพุธหยุดหนึ่งวันแล้วเรากลับมาพบกันในวันพฤหัสสวัสดีครับ